แต่ก่อนที่จะไปในข่าวบันเทิงฮอตๆคุณผู้ชมเราไปกันที่ข่าวดีครับเป็นการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติครับด้วยรักและภักดีครับ
ครับ ฮะ ครับ
มามาข่าวดีๆก่อนนะครับ
ครับผม
เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบห้าธันวาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับทางมูลนิธิศูนย์หลวงรเก้าแล้วก็เครือเจริญโภคภัณฑ์จัดการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติด้วยรักและภักดีซึ่งในงานนอกจากจะมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภคแล้วก็ยังมีเหล่าศิลปินคุณภาพมากมายทุกสังกัดเลยล่ะครับ
เป็นเป็นสี่องค์ด้วยกันนะครับ ในโอกาสมหามงคลนะครับ ทางเครือ ซี พี และ True Vision เนี่ยได้รับมอบหมายจากมูลที่สวนหลวงรเก้านะครับให้ดำเนินการจัดคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในคราวนี้เราก็เลยใช้ธีมว่าด้วยรักและภักดี งานนี้ต้องเรียนว่ายิ่งใหญ่มากครับเราได้รวมพลังศิลปิน ที่โด่งดังนะครับในทุกยุคทุกสมัยในทุกกลุ่มของคนดูนะครับมาให้ความสุขประชาชนด้วยกันครับ ไม่มีการแบ่งค่ายแบ่งฝ่ายอย่างไรนะครับเพราะงานนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะเป็นการรวมพลังของคนไทยนะครับเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับที่พวกเรามีให้ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
วันนี้พวกเราก็เป็นตัวแทนศิลปินจาก เอ เอฟ นะครับ True Fantasia นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในศิลปินที่จะได้ขึ้นร่วมร้องในคอนเสิร์ตด้วยรักและภักดีนะครับเป็นคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองวาระโอกาสครบรอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แปดสิบสี่ พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรานะครับ
ใช่ นอกจากพวกเราศิลปิน เอ เอฟ แล้วเนี่ยในวันงานเนี่ยจะมีศิลปินจากทุกทุกค่ายเลยนะคะไม่แบ่งแยกค่ายมาร่วมกันเฉลิมพระเกียรติให้กับในหลวงของเราค่ะ
อ่าใช่แล้วครับ อืม
ก็จะมีบทเพลงพิเศษพิเศษนะคะที่เป็นการแสดงถึงความรักและภักดีของพวกเรา
ครับ
เขาเรียกว่าดำเนินรอยตามนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทางด้านดนตรีไม่ว่าจะเป็นเพลงพระราชนิพนธ์เพลงที่แต่งมาเป็นพิเศษและพวกเราเองก็จะได้ร่วมร้องกันด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม
ค่ะก็ต้องบอกว่าพวกเราก็ตื่นเต้นมากๆเนาะเพราะว่าต้องบอกว่า เอ่อศิลปิน เอ เอฟ นี่เป็นการขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรก ด้วยรักและภักดีค่ะก็ ตื่นเต้นค่ะ
ค่ะรู้สึกว่าเป็นเกียรติเนาะเพราะว่าพวกเราจะได้ร้องเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยเราเตรียมบทเพลงที่แบบความหมายดีๆทั้งนั้นเลยสำหรับที่จะนำไปร้องในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะแล้วรู้สึกดีใจมากค่ะ
อืม ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการฟังเพลงท่ามกลางสายลมและความงามของดอกไม้นะครับ ใครที่สนใจไปกันได้นะครับ สิบแปด ธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะครับ
ครับ
ที่สนามราชสวนหลวงรเก้าครับ